สารบัญ ศิษย์โง่ไปเรียนเซนหรือฌานเล่มที่ 4 โดยธีรทาส คำนำแจ้งความคิดเห็นของผู้แปลและเรียบเรียงโดยธีรทาสและรูปภาพ4ใบ บทที่ 1 คณะภิกษุดอกบัวพ้นน้ำธุดงค์ไปนมัสการนักปราชญ์เฒ่าชื่อคิมสิวเซียนซือเทศนาเรื่องโพธิจิต วิญญาณอิสระให้ความรู้แจ้งทางอนุสัยจิตใจ ตำราธรณีวิทยาจีนโบราณ เรื่องอ่านอุปาทานของโมหชน มองดูพระอริยโพธิสัตว์ ฤาษีโยคี เซียนหรือเหลาเจ้าจีน ดูโง่เฮง ดูแบบอุปาทานของชนต่างๆรูปลิงซีเมียนหรือมนุษย์วานอน คนหลงผิดทำบาปแลกกับบุญ มือขวาทำบาปแต่มือซ้ายก็ยังทำบุญได้ สอนดัดสันดานสิงสารราสัตว์ต่างๆให้หยุดฆ่าชีวิตกันหยุดเบียดเบียนเลือดเนื้อซึ่งกันและกัน ให้ถือมังสวิรัติกินแต่พืชผักผลไม้ต่างๆสร้างมหาเมตตากรุณาธรรมบารมีเป็นอนุสัยไปด้วย บทที่ 2 หลวงพ่อเฒ่าเทศนาเรื่องวิญญาณศาสตร์อีกา ลิงเผือกสิงโต นกขุนทองนกแก้ว นายพรานป่าพวกฆ่าวัวจับควายเด็กน้อยหรือเสียน้อยมีความรู้สามศาสนากระต่ายเจ้ากวางป่าเจ้าเสือโคร่งเจ้าคนป่าชาวนา พ่อค้าข้าว ขุนนาง รุกขเทพโยคี คุณปู่เฒ่าปราชญ์เซียนน้อยสามเณรน้อย สรุปสัตว์โลกมี6จำพวก แบ่งชั้นแยกภูมิธรรมสติปัญญามนุษย์โลกย่อๆไว้7อย่าง ซึ่งจะสับเปลี่ยนกันไม่ได้เลยเช่น 1. ปุถุชน 2. โสดาบัน 3. สกิทาคามี 4. อนาคามี 5. พระอรหันต์ 6. พระปัจเจกพุทธเจ้า 7. พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นายป่าช้าเฒ่า นักเลงโตหัวใจพระคัมภีร์อุปนิษัทก่อนพุทธกาล พระคัมภีร์เต๋าเต็กเก่งหรือเต๋าเต้จริง ของท่านปราชญ์เอกจีนเหล่าจื้อ บทที่ 3 เซียนน้อยบอกความลับที่สืบถ่ายทอดลงมาหลายชั่วอายุคน เรื่องพระพุทธศาสนาจริงมีกำมือเดียว ถ้าอ้าปากก็ตายถ้าพูดก็แพ้ หุบปากเงียบแล้วนิ่งเฉยหรือนิ่งวางเอ่ยว่างเอ่ย พบอริยครูชี้ทางอริยมรรคให้ความรู้แจ้งทางอนุสัยจิตใจ ให้บรรลุวิปัสสนาปัญญาเข้าถึงธรรมชาติได้มาก บทที่ 4 หลวงพ่อเฒ่าสรุปความแยกธาตุชี้จุดยืนของพิธีกรรมศาสนาต่างๆชี้พระพุทธศาสนาสอนให้มองด้านในก่อนนรกในอกสวรรค์ในจิตใจ สอนการทำบุญอย่าติดในบุญอย่าโลภเมาการบุญจงปล่อยวางบุญนั้นลงไปอีกด้วย จึงจะได้บุญอันสูงสุด เหลาจื้อคือเสียนแท้ ปรัชญาด้วยลิ้นหรือปรัชญาด้วยใจอินเดียยุคหลังพุทธกาลอินเดียก่อนพุทธกาลยุคปัญญาอันรุ่งเรืองของอุปนิษัท ต้นเหตุที่อาจารย์สอนวิปัสสนาภูมิต้องสูญพันธุ์ไป สัตตบุรุษมักจะอับเฉาไร้เกียรติในเรื่องการหาลาภผลเงินทองคือแพ้พวกมายาการ บทที่ 5 หลวงพ่อเฒ่าเทศนาว่าถ้าพวกเธอรู้อย่างนี้แล้วจะรู้หมดรู้จุดยืนรู้โครงสร้างของทุกๆศาสนา ผู้หลงผิดคิดว่าตนได้หูทิพย์ได้ตาทิพย์พูดกับผีคุยกับเทวดาสอนหลักการให้ทดสอบอ่านดูอนุสัยกิเลสดูภูมิธรรมวิธีสอบอารมณ์กรรมฐาน ดูมนุษย์โลกี5จำพวกที่อริยครูโบราณเข้าพบมาแล้วและเตือนให้จงระวังอย่าหลงผิดอีกหลงนิมิตหลอกต่างๆอย่ามัวเมาจนเกินเหตุผลไปนัก พวกหลงผิดมักจะชอบอวดว่าตนเป็นผู้วิเศษบรรลุธรรมแล้ว ผู้ขาดความรู้แจ้งทางอนุสัยจิตใจหรือคนโง่ก็หลงเชื่อง่ายๆถ้ารู้สูตรนี้บ้างแล้วจะหายหลงผิดมากมีสติปัญญารู้เท่าทันมายาของสังคมโลกแล้วจะช่วยตัวเองได้มาก บทที่ 6 หลวงพ่อเฒ่าเทศนาเรื่องเดรัจฉานวิชาโมหชนคือคนโลกีผีเลี้ยงคนได้ดีเทวดาช่วยคนให้อยู่รอดไปได้มาก คนส่วนมากชอบศาสนาที่เร้าอารมณ์ชอบศาสนาที่เร้าจิตใจก่อน แล้วพระพุทธศาสนาที่แท้จริงเป้าหมายจุดยืนอยู่ที่การดับการเร้าอารมณ์ดับอัตตาดับตัวตนใช้วิปัสสนาปัญญา โลกนี้มีติกับชมคือติกับชมเพราะว่าโลกีเป็นของคู่ก็คือของคู่คือกฎทวินิยม พวกลูกวัวอ่อนที่ไม่รู้จักแม่เสือท้องหิว พระพุทธศาสนายุคหลังอาศัยคำสอนแบบสัตตทิฏฐิอยู่รอดได้ดีพอใช้ จงอย่าด่าว่าพวกพราหมณ์เป็นมิจฉาทิฏฐิจนหมดเลยนาขอถามว่าผู้ไปตำหนิเขานั้นหลุดพ้นเรื่องเหล่านั้นแล้วหรือยังจะเป็นบาปเนรคุณเขามากไปนา บทที่ 7 ขอเล่าเรื่องหลวงพ่อเฒ่าหรือคิมสิวเซียนซือเทศนาเรื่องปัญญาชาดก ช้างเผือกแสนรู้ ดัดสันดานสัตว์ให้เลิกเสพชีวิตเนื้อสัตว์ นางวิสาขาบรรลุโสดาบันแล้วแต่งงานไปยังมีลูกเป็นโหลได้ เด็กชายเท้งแซ่เล้าก้างปลาติดคอใช้มะนาวแก้ หลวงพ่อเท่าสอนวิธีดูลักษณะคนคือดูโง่เฮงและจับอนุสัยกิเลสคนรู้วาระจิตคน พระสังฆราชโพธิธรรมนามลังกาวตารสูตรเข้าเมืองจีนยืนยันว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีมหาเมตตากรุณาธรรมไม่เสพชีวิตเบียดเบียนเนื้อสัตว์พระพุทธองค์ฉันอาหารมังสวิรัติหรือเจ จิตยักษ์จิตมาร จิตพุทธะมือถือสัตราอาวุธแต่ใจยังเป็นพระก็ได้แล บทที่ 8 เด็กชายเท้งแซ่เล้าเป็นโรคริดสีดวงทวารรักษาหายด้วยน้ำเกลือ พระสิทธัตถราชกุมารตั้งชื่อพระโอรสว่าราหุลแปลว่าเครื่องพันธนาการ เด็กชายจั่วแซ่ตั้งเป็นโรคบิดรักษาหายด้วยลูกทับทิม โรคกระเพาะอาหารลำไส้รักษาป้องกันด้วยกะหล่ำปลีเด็กชายตือแซ่ชัวชอบปวดฟันรักษาด้วยเกลือและรากผักบุ้ง เด็กชายเก้าแซ่เตียชอบเป็นโรคเหงือกบวมปากคอลิ้นเจ็บรักษาด้วยอมน้ำถั่วเขียวและเกลืออุ่นๆโดยเด็กเยี่ยวรดที่นอนรักษาด้วยลูกแปะกล้วยยาแก้โรคหวัดปวดหัวตัวร้อนแก้โรคมือชอบบวมตีนบวมพระคัมภีร์ฝ่ายเต๋าชี้โทษของเนื้อสัตว์หนีอริยวินัยไม่พ้น รู้แจ้งทางอริยภูมิบ้างแล บทที่ 9 เด็กชายบูแซ่โค้แขนหักตำรายาต่อกระดูกเจริญสมาธิปลงอสุภกรรมฐาน จนเห็นกายว่างประตูที่เห็นธรรมกายจิตจะเข้มแข็ง หายความทุกข์หวาดกลัวภัยต่างๆลงไปมาก หลวงพ่อเท่าฉวยโอกาสนี้เทศนาเรื่องบาปกรรมที่จะต้องไปเกิดเป็นสัตว์เป็นคนขี้โรคพิการง่ายๆที่มือกุดตีนด้วน จิตคุมธาตุมีเพื่อนทางใจได้ทุกๆวัยแก้หายจากความกลัวผีหรือกลัวสิ่งที่มองไม่เห็นตัวได้มากแล บทที่ 10 หลวงพ่อเท่าเทศนาว่าถ้าใครปฏิเสธจิตว่างไม่เอาจิตว่างจากกิเลสแล้วนั่นคือปฏิเสธทางมรรคผลนิพพานเป็นโมหกรรมสอนวิธีทำอานาปานสติภาวนาแบบสรุปความย่อๆคือเอามหาพูดรูปทั้งสี่มาเป็นอารมณ์กรรมฐานก่อนคือชนะความตาย ฟังเสียงผีบอกหวยแทงเบอร์ วิธีตอบโต้ปัญหาแก้พวกคัดค้านพระสูตรสี่วิธีชนะได้ตลอดกาล บทที่ 11 หลวงพ่อเฒ่าเทศนาเรื่องกามคุณ กามคุณเสพเป็นยังมีคุณ เมถุนธรรมก็คือธรรม ศาสนาโลกายัต ศาสนาอื่นๆคือศาสนาเทวนิยม ศาสนาพุทธคืออเทวนิยม อเทวนิยมหรืออนัตตานิยม และสุญญตานิยม หัวใจพระคัมภีร์เต๋ากายว่าง จิตว่าง วัชรกาย วัชรจิต วัชรสมาธิ ตทังคะนิพพาน กสานติวาทีดาบทมหาโพธิสัตว์ เรื่องนั่งสมาธิตาย คุมธาตุได้ตายในฌานสมาบัติ แล้วร่างกายไม่เน่าเปื่อยอยู่ได้เป็นพันปี บทที่ 12 หลวงพ่อเฒ่าเทศนาเรื่องการรู้วันตายคือมีมรณญาณของจื้อว่าโรคเข้าทางปากภัยนั้นก็ออกไปจากปาก สอนเคล็ดลับให้คาถาศักดิ์สิทธิ์ถือไว้เป็นอุดมคติ4ข้อ บทที่ 13 หลวงพ่อเฒ่าเทศนาไว้ว่า พระพุทธศาสนาที่แท้จริงดับทุกข์ได้จริงๆนั้นมีเพียงกำมือเดียว ปริศนาธรรมของพระพุทธเจ้าเวสสภู คุณธรรมของมหาบุรุษ8ประการ สรุปความแยกธาตุการสวดมนต์นับลูกประคำท่องพุทธะ พุทโธ สัมมาอรหัง หรือออกนามพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ต่างๆนั้น จุดยืนคือต้องการให้จิตสงบก่อน คือกรรมวิธีล่อจิตให้เป็นสมาธิง่ายๆ เป็นเป้าหมาย สอนมหาพูดรูปทั้งสี่เป็นอนัตตาก่อน ที่สุดเป็นสุญญตาคือความว่างไป ขันธ์ห้าว่าง กายว่าง จิตว่าง แล้วแหวกออกไปจากกามธาตุ ไปสู่อรูปธาตุ ถึงนิโรธธาตุ คือนิพพาน ครูทั้งหกสอนเรื่องธาตุต่างๆ ปราดแท้ว่า ถ้าอ้าปากก็ตาย ถ้าพูดก็แพ้ นิ่งว่างสอนกันจะสงบดี บทที่ 14 หลวงพ่อเฒ่าเทศนาเรื่องจิตวุ่นจิตไม่ว่าง การทำบุญไม่ได้บุญ นั่นคือบุญแท้ มันถูกของมึงแต่ผิดของกู นิ่งดีกว่าพูด ชั่วก็คือธรรมะเหมือนกัน เข้าใต้ฮก เศรษฐีกลุ้มใจ เอาเพชรนินจินดาแก้วหยกเงินทอง ยกให้คนขอทาน แต่มันกลับไม่เอา ยกสาวสวยให้อีกคน มันก็ยังไม่เอาอีก พระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบาถึงแผ่นดินจีน หรือมุ่งจับมังกรฮ่องเต้ เข้าเฝ้าพระเจ้าเหลียงบูตี แยกธาตุเรื่องบาป บุญ กุศล สามอย่างไม่เหมือนกัน ล้มความหลงผิดของชาวพุทธจีนลงไปได้แล บอกคาถาศักดิ์สิทธิ์5ข้อ บทที่ 15 หลวงพ่อเฒ่าหรือคิมสิวเซียนซือเทศนาชี้ พระคัมภีร์มหาสุญญตาสูตรมี600ผูก กฎหมายมีไว้บังคับการกระทำทางกายและวาจา ส่วนศาสนาบังคับทางจิตหรือวิญญาณหรือทั้งกายและใจ สวิปัสสนาภูมิทางลัดตรงให้เร็วที่สุด คือการรู้จักวิธีดับ ดับอดีต ดับปัจจุบัน ดับอนาคต น่าสงสารคนที่ตกนรกทีเดียวถึง3ขุม ศีลห้านั้น คือทางให้ไปเกิดเป็นมนุษย์ กุศลกรรมบท10ประการ คือทางให้ไปเกิดเป็นเทวดา ไปสวรรค์ ทศภูมิบารมี คือทางให้ไปเป็นพระพุทธเจ้าเป็นเป้าหมาย ต่อจากนี้ไป คือจารึกรายชื่อเจ้าของร่วมสร้างกำแพงบุญ เกิดมหากุศลจิต คิดริเริ่มบุกเบิกทางโพธิญาณไว้แก่โลกมนุษย์ สร้างมหาเมตตากรุณาโพธิสัตว์ธรรมทาน ช่วยโปรดสรรพสัตว์ เอาไว้ให้แก่อนุชนรุ่นหลังอีก100ปีข้างหน้าโน้นโน้นจะได้เดินทางนี้ได้สะดวกดีกว่าทุกวันนี้บ้าง สาธุ ต่อท้ายด้วยประกาศแก้ความโง่ เส้นผมบางป่าปิดภูเขามานับศตวรรษศตวรรษแล้ว พระคัมภีร์สมุดข่อยไทยอายุเป็น100ปี มีของดี คือลูกกตัญญูที่ไร้วิญญาณ รายชื่อผู้อุทิศสร้างมหาเมตตากรุณาโพธิสัตว์ธรรมทานบารมี อยู่ท้ายเล่ม รูปภาพ รูปพระมหาโพธิสัตว์กำลังบำเพ็ญขันติธรรมบารมี เมตตากรุณาธรรม อุทิศชีวิตตนให้แก่เสือแม่ลูกอ่อน ซึ่งท้องกำลังหิวมากกิน เพื่อจะได้ช่วยชีวิตคนเดินทางผ่านมา จะได้รอดตายได้ จิตยินดีรับทุกข์แทนสรรพสัตว์ รูปนี้ นายพรศิลป์ รัตนชูเดช อายุ 18 ปี พุทธศักราช 2512 อำเภอพะเยา เขียนส่งมาให้ข้าพเจ้า ธีรทาสเป็นของขวัญปีใหม่ รูปภาพ ยังมีพยานให้เห็นง่ายๆ สัตว์คือคน คนคือสัตว์ เด็กหญิงอายุประมาณ 9 ขวบ เดิมถูกแม่หมีขโมยจับเอาไปเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆ จนกลายเป็นเช่นนี้ พวกนักล่าสัตว์ในประเทศเตอรกีจับได้ เมื่อปี พ.ศ. 2480 ส่งโรงพยาบาลเพื่อจะทดลองฝึกฝนให้คืนสู่สภาพคนตามเดิมดูที รูปนี้นำมาจากหนังสืออาหารธรรมชาติของนายแพทย์เรือโทโกศลกันตบุตรสมุทรปราการ รูปภาพ มีพยานเหลืออยู่ยังไม่สูญพันธุ์หมด สัตว์คือคน คนคือสัตว์ นางเงือกหรือว่าปลาตัวเมียใหญ่เท่าคนกินพืชสาหร่ายทะเลเป็นอาหาร 7/4/2516 ถูกคลื่นซัดขึ้นมาเกยอยู่ริมฝั่งทะเลอาหรับตะวันตก ขณะจับได้ยังมีลมหายใจอยู่ แต่ข่าวสุดท้ายจากหนังสือพิมพ์ฝรั่งว่าตายแล้ว เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ประเทศเอธิโอเปีย ทะเลแถบนี้ชาวประมงมักจะพบบ่อยๆ มันอยู่รอดได้เพราะหินโสโครกเกาะแก่งคนเข้าไม่ได้ เงือกตัวนี้ท่อนล่างมันช่างสวยเกินไป ดูแล้วแทบจะไม่เชื่อเอาเสียเลย บางข่าวว่านำออกแสดงได้เงินไปมากมาย คืนรูปนี้จากหนังสือพิมพ์จีนเกียฮัว ยังมีความเร้นลับอยู่ แต่เมืองไทยเราก็เคยจับได้ที่เกาะแก้วพิสดาร ท่อนบนเป็นคนมีหัว หน้าตาเป็นคนและมีนมด้วย คือเขาดองยาจนแห้งแล้วนมเล็กลงมาก อยู่ใต้ครีบเท่าลูกหมากดิบ ท่านครูสุนทรภู่พูดเอาไว้ไม่ผิด เมื่อ100 ปีก่อนคงจะมีมากมาย พวกนี้เวลาให้ลูกกินนม ตัวตั้งยืนตรง หัวโผล่ลอยน้ำเหมือนคน ไปดูกันได้ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำชายทะเลบางแสนชลบุรี เขาเรียกว่าปลาพยูนหรือหมูทะเล ทางเวียดนามใต้ก็เคยจับได้ และยังมีตกค้างไว้ในทะเลอื่นๆอีก รูปภาพ เด็กมีหางอย่างนี้ยังมีอีกมาก ซึ่งเป็นพยานให้เห็นว่า สัตว์ไปจากคนหรือว่าคนมาจากสัตว์ รูปนี้นำมาจากหนังสือเรื่องอาหารธรรมชาติของนายแพทย์เรือโทโกศลกันตบุตร